สวัสดีพี่น้องจ้าสุขสุขคนเด้อค่ะมานี่กะ แม่ตุ่นมาแต่ไปธุระ ทางในประแสกันเลย เห็นวิวสวยๆกันเลยมาถ่าย พาพี่น้องมาชมจักเล็กจักหน่อยฝากพี่ข้างนอกจะแดดจักหน่อยเด้อพี่น้องเนาะก็บ่ว่ากันเนาะ
แมนจ้ะสวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนเด้อจ้าน้องหลาเป็นตากล้องเด้ออยู่หลังกล้องพี่น้องค่ะ วันนี้ผ่านมาที่ประแสนะคะ แถวบ้านน้องหลานี่ละจ้าพี่น้องแต่ว่าวันนี้บรรยากาศดีมากเลย ทะเลสวยๆเลยนะคะท้องฟ้าก็สวยมาก ก็เลยว่าสิมาทายให้พี่น้องเบิงจักเล็กจักหน่อยเนาะคะก่อนที่เราจะไป หาเฮ็ดอีหยังกินกันจ้ะพี่น้องจ้านี่อันนี้เป็นสะพานข้ามแม่น้ำนะคะแต่ว่าเป็นสะพานเล็กเนาะ นี่เพิ่นติดธงน้ำเนาะค่ะเพราะว่ามีงานเนาะพี่น้องจ้า มีถึงวันที่ยี่สิบเลยถ้าใครอยู่ใกล้ๆแถวนี้หรือว่าอยากจะมาก็แวะมาเที่ยวได้นะคะที่ระยองมีหลายสถานที่เลยท่องเที่ยวจ้ะพี่น้องจ้าสามารถมาพักผ่อนได้เนาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์แม่นว่าแม่ตุน นี
แมน่
<laughs> พาแม่ตุนมาตากแดดเดี่ยวได้มือนี่นะ
มาอันนั้นกินลมชมวิวอยู่ในแดดจักหน่อยขาเสื้อโลก ขาเสื้อโลก
โควิดดิ
มื้อนี้พักผ่อนพี่น้องจ้าโอ้ยเหลื่อมตาจักหน่อยน้องหลากะ
พาไปข้างนอกพี่แล้วมันจังแจงๆเนาะพี่น้องคะ
ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ บดบ่ได้บดยังบ่ได้ทางจักหน่อยค่ะบ่เป็นหยังน้อยยังบ่ได้กินข้าว
แม่นค่ะ
เดี๋ยวพากันเมื่อถึงบ้านสิพาพี่น้องตำซั่วเดือดเดือดเผ็ดเผ็ดจนหางลูกพุ่นเลยปะ
ไปหาเฮ็ดแนวกินกันเฮาบัดนี้ มาฮอดเฮือนแล้วจ้ะพี่น้องจ้าบัดนี้ ตำบักหุ่งกินเด้ ยามบ่ายค่ะมันจังตื่นเนาะ น้ำจั่วๆเลยจ้ะพี่น้องเดี๋ยวน้องลาสิไปจัดจานกินกันค่ะพี่น้องจ้า
ไปกันเนาะ
แม่น เสร็จเรียบร้อยจ้าพี่น้องจ้ากับข้าวน้องหลามื้อนี้ยามเที่ยงเที่ยงบ่ายๆค่ะพี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้าตำบักหุ่งแซ่บๆมีหลายอย่างหลายแนวค่ะพี่น้องค่ะ มากินนำกันจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะ
สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคนอยู่ใกล้อยู่ไกลเด้อฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศในประเทศจ้ามื้อนี้มาพ้อกันกับ
แม่ตูน
สองสาวแม่ตูนกับน้องหล่ะ
แม่ค่ะ
มื้อนี้ดูดูพี่น้อง เพิ่นได้เสื้องามเพิ่นได้ใส่จำคอเลย
มื้อนี้คือมาเล่นใหญ่แท้เฮาสองคนนี่แม่
ก็ต้องห่วง
<laughs> เบิ่งหลังๆก็มีอันนี้เทิงหัวพร้อม
เอาปีใหม่
แวะไปซื้อมานะคะเมื่อวานเมื่อเมื่อคืนเนาะ
มื้อคืนนี่ไปเที่ยวเนาะ
แม่นค่ะได้มาอันนึงค่ะพี่น้องเลยอยากเอามาโซ่จักหน่อยเห็นมันสวยดีค่ะพี่น้องจ้าแปลกตา
แมน อ่ะบ่เว้าหลายยายห่างลุยซะก่อนซีมน้องหลาเพิ่นพาลุยมื้อนี้วันเสาร์บ่
วันนี้วันเสาร์
เออเพิ่นว่างแม่ตุ่นก็เลย ว่างน้ำเพิ่นซะหยุดเมื่อคืนนี่ไปเที่ยวงานมาเมื่อยก็เลยพักผ่อนนอนลืมตื่นพี่น้องเอ้ย
ซิมก่อนพี่น้องค่ะ ตำบักหุ่ง
ยังบ่ได้ ยังบ่ถอยได้เนาะ บ่ถอยยังมือแรงไปต่ออีกบ่หรือจังได
ไปอีกเดี๋ยว
ไว้แล้ว
อืม
มือแรง
แม่ตุนก็เลือดนักสู่แท้
<laughs> บ่ต้องห่วงพี่น้องเอ้ย เฒ่าอยู่แต่หาบ่เฒ่ากะเฒ่าแต่แขวเด้อแอวยังหนุ่ม
อืม
หาได้ว่าหยอกว่าหยอกพี่น้อง
มีนักร้องค่ะพี่น้องคะแม่เลยอยากไปเบิง
ขออนุญาตเด้อในตูนจะเอาอันนี้ตัก กินมดบ่เฮานี่ให้มดเด้อนานแล้วบ่ได้พาพี่น้องกินนะพี่น้องเนาะ ซิมซะก่อนว่าจะ แบบใดน้องหลาเพิ่น นานแล้วบ่ได้เฮ็ดให้กินตามสวน
น้องลาไปตำหลายเด้มือเนี่ย ตำน้อยๆมันจังแซ่บค่ะพี่น้องญาติกันกิน
อืม กระถินก็มี อยู่ล่างเด้อเนาะ
อืม
เต็มโต๊ะ
มีเม็ดกระถินพร้อม
เม็ดกระถิน
อืม โรยเลยจ้ะพี่น้องจ้า
อืม อืมพี่น้องคนนี้ดังดีเลยนะ อื
อุตส่าห์ใหญ่มาไกลแล้วเด้มาสวนผักพอพี่เด้พี่น้อง
ม อืม มันนี้พาพี่น้องมากิน ข้างนอกร่มชมวิวด้วย มาสวนหย่อมพอชุก
ลมดี
เปิดหูเปิดตาเนาะพี่น้องเนาะมาเด้อมาเด้อ
ดีมื้อนี้
แซ่บอันนี้พี่น้องบ้านค่ะจะได้ห้องพี่น้องแล้วมันมามา คุณพี่คุณน้องคุณลูกคุณหลานทั้งเก่าและใหม่ ทางลาวทางไทยต่างประเทศและประเทศจ้าผู้ใหญ่ใจดีเด้อทุกคนเด้อจ้า แต่ขอ อนุญาตบ่เอ่ยชื่อเนาะพี่น้องเนาะถ้าเอ่ยชื่อเดี๋ยวเพิ่นยังผู้หนึ่งผู้หนึ่งผัดไม่ตุ้งกับบ่จำชื่อแหน่ก็มันหลายคนเนาะพี่น้องเนาะเรียกทุกคนแล้วก็พอเนาะ
แม่น
มามามา แซ่บปะดี มีน้องหลาเพิ่นจัดมาให้แม่ตูนเอา เพิ่นจัดย่างอันนี้แล้วก็
มีของย่างพร้อมพี่น้องค่ะมื้อนี้
แต่เวลาย่าง จะบ่ได้ให้เบิ่งเนาะ
<laughs> น้องลาฟ้าวค่ะพี่น้องหิวข้าว
อืม
ย่างอันเฮ็ดทุกอย่างพร้อมกันเลยเด้
อืม
ย่างไว้พร้อมแล้วก็มา อันตำบักหุ่งพร้อมล้างผักพร้อมหลายอย่างค่ะพี่น้องจ้า
อืม
ย่านแม่เพิ่นหิวข้าว
ไปธุระมาทางนอกก็เลยแบบ รีบมา รีบมาหาน้องหลาทำ ก็สุกินแต่ตอนนี้มากันตั้งแต่สองโมงแล้ว
<laughs>
อืม
กายเวลามาแล้วเตี่ย
พอทุกค่ะ เพิ่นกินอิ่มเลยเด้อพี่น้องเด้อพอทุกเด้อ อยู่ข้างล่างก็มีได้อพี่น้อง ขออภัยไปกระมังอยู่ล่างก็ ผู้กินบนก็ได้ผู้กินข้างล่างก็ได้
อืมแซ่บหลาย
อืม โดนแล้วครับไปกิน
อ้าว
มันบ่ค่อยว่างพี่น้องเอ้ยมันตูนก็มัวแต่ทำงานงอกๆกับบ่ว่างกันเนาะพี่น้องเนาะ อืม มันได้มีเวลาโอกาสว่างค่ะอาทิตย์หนึ่งลงเทื่อหนึ่งสามสามเดือนลงเทื่อหนึ่งกับบ่ว่ากัน <laughs> มีตื่นนะ
จะน้อยกับสามปีแล้วบัดนี้พี่น้องค่ะ
สมว่ะ อืม
สามปีลงเท่านึงแล้วบัดนี้
อืม เดี๋ยวหลังปีใหม่ หลังปีใหม่ใกล้ถึงสงกรานต์ จะพาพี่น้องไปเที่ยวเนาะ ใครจะไปในไม่ตุน ก็จะบอกล่วงหน้าไปก่อนตอนนี้ แต่พอท่านได้บอกว่าจะไปใส่ เซอร์ไพรส์ไว้ก่อน
จองตัวไว้ก่อนวะ
จองตัวก่อน
จองที่นั่งดิเดี๋ยวสิเต็ม
แมน <laughs> ตัวสองไม่ลูกอันนี้เนาะ ไล่ในเด้อน้องหลายันพี่น้องเบื่อเพิ่นนะโพดโพด คืออยากตัวย่างมันนี่พี่น้องเอ้ยเขาเรียกกุ้งยังก็น้องๆนี่ฮะ
อันกุ้งแม่น้ำ กุ้งแม่น้ำเผาจ้ะพี่น้องจ้า มีแบบสดเด้แบบสดกับ
เขาเจ้าใส่
แบบที่เขาเผาไว้แล้ว
เขาเจ้าใส่ออกอร่อยลงแหลงเงี้ยเนาะเนาะ
แมน
ลูกมาละน้องหลานน้อยผลจานหาย
มีแต่มะระใหญ่มื้อนี้
อืม
มะระน้อยเบิด อากาศดีดีพี่น้องจ้า บ่ฮ้อนมื้อนี้ลมคักเบิดมื้อเลยจ้ะ
เนาะ มันเจาะเลยยังวะนี่นะ
แม่น
ไปชีแรกกินเนาะ นานที่พาพี่น้องมากินข้าว กินยังกะยา
จองหัวเลยเด้น้องหลาน
เอาเลยเอาเลยเอาที่สบายใจมีหัวหอยพร้อมด้วยพี่น้องด้วยหอยเชอรี่ น้องๆหอยเชอรี่บ่
แม่นจ้ะ
นี่ พอชุกนะกินแล้ว เพิ่นดูมวย มื้อนี้เสาร์อาทิตย์ดูมวย ขออภัยด้วยพี่น้องเลย มืออันบ่วงตักยังบ่คักเอามืองมบ่จะหากระยาต้องงมขางนอกเนาะหรืองมในหันบ่เป็นหยัง เป็นสองคนแล้วเนาะ
แม่น
ตัวง่วง แก้เขาเนี่ย
ตัวใหญ่ๆเลยบ่
ตัวใดก็ได้
อ้าว หัวมันจะมีมัน
ที่ไม่ได้หัวมันโทษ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 
อันมันสิมีมันข้างใน
เขาบอกว่ากินลายบ่ได้ได้หัวมันน่ะ
บางคนเขาก็หมื่น
เมาครับว่ะของฉัน
แต่ว่าแล้วแต่ผู้มักผู้
อืม
ผู้เขาเจ้าอันนั้นก็บ่เป็นหยังนี่ล่ะ
แต่มาตัวก็สิลองกินลองเบิ่ง <coughs> ขออภัยด้วยพี่น้องเด้อถามมี นี่แหละแต่มันสดอยู่ดอกเรื่องสดแต่ว่าให้ได้เป็นจากมาหาพี่น้องเนาะบอกมาได้
ตำปลาร้าเนาะพี่น้องจ้า
อืม
บ่ใส่ปลาร้าก็บ่แซ่บอีกตำเฮาเนาะ
งอมตัวแซ่บไปดีพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ตัวนี้ลุยอุ้ยนางละมีไข่พร้อม
อืมปลาหมึกไข่
อืม เอา
อืม
แบ่งกัน <laughs> มาพี่น้องมามามา
คุณละครึ่งขอบคุณค่ะ
แซ่บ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 
อืม ถั่วพู
อืม อืม อืม
ไปกินน้องลาก็กินบ่เป็นเด้อันนี้หากะมาฝึกกินหัดกินกับแม่เนี่ยล่ะ
แมน
เพราะว่าอันตะกี้จักไป กินถืออันใดมาหรอมันละขมก็เลยว่าบ่มัก อืม
อืม อืม
เสียงร่มเย็นค่ะ
เห็นว่าพี่น้องลมปัดปาดทางหลังนี่ <laughs> มามาพี่น้องมา สุดท้ายตลอดเนาะ สุดท้ายได้ได้มันเนี่ย <laughs> มันเลิกกับมันมันเขา อืม
เอาเลย จังแซ่บๆ
อืม หัวจุ่มแบบนี้ทำแบบร้านย้ายพอชุกฮะ ตั้งแต่แม่จุ่มก็น้องละ พูนมือแรง เพิ่นหมักหมูกระทะพอชุกนะ หมักหลาย โอ้ แม่มาแต่ว่าหน้าเห็ดหมดเลย
จะเปิดแล้ว
อืม <coughs> ลาพี่น้องกันไปต้องละพะนี่ จะให้มากินลังไม้ต่อ
แม่นค่ะ
มันหมด
เริ่มเฮ็ดแล้วเนี่ยน้องหลานน้องหลานเนี่ยตำเองพี่น้อง
อืม
<laughs> ตำเองเพชรเอง
แม่น
คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้าไว้พ้อกันใหม่อันตอนดึกๆมื้อนี้แหละค่ะพี่น้อง
บ่พลาดเลยบ่
แมนค่ะบ่พลาดพ้อกันใหม่ตอนดึกๆค่ะพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็ลาไปก่อนจ้า
สวัสดีจ้าขอบ
สวัสดีจ้า
ขอบคุณทุกเม่นทุกไลค์ทุกกำลังใจที่คอยติดตามแม่ตุ่นคนสู้งานด้วยนะคะ ปีใหม่นี้ขอให้พี่น้องทุกท่านที่เคารพ อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีตลอดไปด้วยจ้า
แมนจ้า